หักกี่ครั้งก็โอ้ยกี่ครั้ง
หน้าคิ้วขมวด
ไม่ร้องนะหักจริงเลยนะ
5 4
3 2
ผมพยักหน้าค่อยหักนะ
มึงต้องเหนื่อยเห็นป่ะ เห็น
5
หลังเนี่ยกดยังกดแล้วเนี่ย
4
ตลอด
3 2
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมกูปวดท้องงี้วะเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอะไรกูเป็นอะไรวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยอีหนูไปไหนเนี่ยโอ๊ยพ่อปวดท้องลูก
พ่อ พ่อเป็นอะไรอะจ๊ะ
พ่อปวดท้องลูก
พ่อใจเย็นก่อนนะ ไปตามคนมาช่วย
รีบมานะ พ่อปวดท้องเหลือเกินโอ๊ย โอ๊ย ตายไปเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย โอ้ โอ้ยอีหนู ไปนานจังเลยวะ โอ้ย
เดี๋ยวนะ พอก็บิดปุ๊บโอ้ยก่อนนะโอ้ยครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็ผมก็บิดที่ก็โอ้ยโอ้ยแล้วก็ค่อยลุก
เอา
5 4
3 2
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยัง
โอ๊ย
พี่
โอ๊ย
เบาๆก่อนนะฮะ
ตรงก่อน
ตำมาเลยตำมาเลย นอนนอนหน้าตรงๆก่อน
ตรงก่อนตรงก่อน
5 4
3 2
โอ๊ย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 
5 4 3 2
การหายใจไว้หน่อยนะ
พร้อม
5
4 3 2
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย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 ทำไมกูปวดท้องงี้วะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย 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 โอ๊ยหนูลูกไปไหนเนี่ยหนู พอปวดท้องโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย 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 โอ๊ย
พ่อเป็นอะไรอะจ๊ะ
พ่อปวดท้องลูกโอ้
พ่อปวดท้องเหรอ พ่อใจเย็นก่อนนะหนูจะไปหาคนมาช่วย
รีบมานะลูกโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อโอ้ย
โอ้ยโอ้ยปวดท้องโอ้ย
พ่อ พ่อเป็นอะไรอะจ๊ะ
พ่อปวดท้องลูกโอ้
งั้นพ่อใจเย็นก่อนนะหนูจะตามคนมาช่วย
รีบมานะลูกโอ้ โอ้ โอ้
ครับ เดี๋ยวจะมีนี่วิ่งกลับมาตามสองตัวเนี่ยมาช่วยไอ้เฮียเนี่ย
คน
มาคนไอ้เฮียเนี่ย
สี่สามสอง
โอ้ยโอ้ย
พ่อ
โอ้ย
จ๊ะ
พ่อปวดท้องลูกโอ้
พ่อใจเย็นก่อนนะหนูจะตามคนมาช่วย
รีบมาแล้วลูกโอ้ โอ้ โอ้
5 4 3 2น้ำเลย
นะพ่อหนูเป็นอะไรไม่รู้จ้ะ
เป็นไรอะหนู
พ่อบอกว่าปวดท้องใหญ่เลยพวกน้ารีบไปดูหน่อยนะจ๊ะ
ไปไปไปเฮ้ยรีบหน่อยเฮ้ยไป
ได้